สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับทำยังไงนะครับให้สตอรี่ Facebook ของเรานะครับ มีฟั่งชั่นเพลงขึ้นมานะครับ แล้วเพื่อนๆบางคนนะครับ ฟั่งชั่นเพลงหายนะครับ ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ ในสตอรี่ Facebook ของเรานะครับ ก็ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะมาอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็คือ วิธีการนะครับ ทำยังไงนะครับ ให้สตอรี่ของเรานะครับ มี ฟั่งชั่นเพลงขึ้นมานะครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่ง่ายมากเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องไปทำการอัปเดต Play Store กันก่อนนะครับ ให้เราไปอัปเดตแอป Facebook ก่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ของใครที่ขึ้นว่า อัปเดตนะครับ แบบนี้ให้กดอัปเดตได้เลย กดไปเลยนะครับ ของใครไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปทำการ อัปเดตนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ เราก็รอ นะครับทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลย เดี๋ยวผมก็จะทำการอัปเดต แอปพลิเคชันของ Facebook ในเครื่องผมก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันล่าอ่าเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ ยังไม่เป็น เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะทำการอัปเดตก่อน โดยใช้ Wi-Fi ในการอัปเดตนะครับ ส่วนของใครนะครับที่เน็ตช้าก็ใช้ Wi-Fi ได้เลยนะครับ แต่ของผมจะใช้ Wi-Fi ก็ยังช้าอยู่นะครับ เพราะ อยู่ในห้องนะครับ มันอัพสัญญาณ Wi-Fi ก็เลย ทำให้การอัปเดตช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ จะรออัปเดตนะครับ สักครู่หนึ่งเขาขึ้นว่า Facebook กำลังอัปเดตนะครับ ยังกดเข้าไม่ได้นะครับ เราก็คอยเช็คดูนะครับว่าอัปเดตเสร็จยัง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดได้เลย อ่า นะครับ ตอนนี้ Facebook นะครับ เราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่แอป Facebook นะครับ ให้ไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวามือตรงนี้เลย กดเข้าไป อ่า แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าและการเป็นส่วนตัว แล้วก็การตั้งค่ากดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราไปเข้าตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าศูนย์บัญชีตรงนี้ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ บัญชีตรงนี้เลย กดเข้าไป ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เรานะครับ เพิ่มบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการเพิ่มบัญชีนะครับ Instagram เข้าไปนะครับ เพื่อเชื่อมกับ Facebook นะครับ เราก็กดไปเลย เพิ่มบัญชี อ่า ตรงนี้เขาจะให้เราใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่รหัสไปได้เลยนะครับ ใส่อีเมล หรือว่าใส่รหัสที่เพื่อนๆมีนะครับ ก็ใส่ไปเลยที่เชื่อมต่อกับ อ่า Instagram นะครับ อาจจะเป็นรหัสเดียวกับ Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ตั้งนะครับ อ่า นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อกี้ใส่ผิด อ่า โอเคครับ แล้วก็รอนะครับ ให้ระบบเชื่อมต่อไปที่ เด็กแกรมก็จะขึ้นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดยืนยันบัญชีได้เลย โอเคครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาทั้ง Facebook ทั้ง Instagram เลย ให้เรากดตรงนี้เลยเลยนะครับ ดำเนินการต่อกดเข้าไป แล้วกดตรงนี้นะครับ อ่า ใช้เพิ่มให้เสร็จ กดไปเลย แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้ระบบทำการเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เราก็เชื่อมต่อ Instagram เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปทำยังไง ให้เราไปที่ Instagram นะครับ อ่า ให้เราไปที่ Instagram เดี๋ยวเราจะออกจาก Instagram ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอครับ เราก็เชื่อมต่อ Instagram นะครับ ที่เราเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ แบบนี้นะครับ และให้เพื่อนๆกดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกตรงนี้ กดไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเลือกรูปอะไรก็ได้นะครับ มารูปหนึ่ง แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า กดไปเลย เราก็ดูนะครับ มันจะขึ้นฟั่งชั่นเพลงแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า เราก็กดไปเลย เราก็เอาเพลงอะไรก็ได้นะครับ ที่เราชอบนะครับ สมมติว่าผมเอาเพลงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ผมเอาเพลงนี้ เราก็เลือกสไตล์เอาแล้วแต่เราเลย อ่า เราก็ อ่า กดไปตรงนี้นะครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้ อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราแชร์ไปที่ตรงไหนมั่งนะครับ เนี่ยแชร์ไปตรงไหนมั่งนะครับ ข้อความที่ไหนมั่งอะไรแบบนี้นะครับ เรากดแชร์ได้เลย อ่า นะครับ อันนี้เชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ เราก็กดแชร์ได้เลย โอเคครับ เราก็กดเพิ่ม เราก็กดสำเร็จ ตกลง ดำเนินการต่อ อ่า เราก็กดไปเลย แค่นี้นะครับ ซิงค์รูปแล้วก็ที่สุกซิงค์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอระบบนะครับ โพสต์นะครับ รูปภาพที่เราได้ทำการโพสต์ไปใน Instagram นะครับ ที่เราได้ใส่เพลงเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ โพสต์ลงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ Facebook นะครับ เราแชร์ไปที่ลง Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ Facebook อ่า นะครับ ก็จะมาเป็นสตอรี่เพลงแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถใช้งานสตอรี่เพลงใน Facebook เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็มีฟั่งชั่นเพลงขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลย เพียงไม่กี่ขั้นตอน เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ สตอรี่เพลงนะครับ Facebook เกิดว่าใครทำไม่เป็นหรือว่างงตรงไหนก็สามารถดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดเร็วหรือว่าพูดสับสนนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า ก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้วผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ